สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ปั่นเหมือนเดิมครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ก็เริ่มจากการปั่นซอกแซกตามตรอกซอกซอยนะครับ เป็น คลิปสุดท้ายนะครับ ก็เข้าสู่ซอยเทศบาลหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านมาแล้วครั้งแรกนะครับ ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงรูปภาพการถ่ายคลิปการตัดต่อบ้างเล็กน้อยตามความรู้ความเข้าใจของ ผู้ที่ทำคลิปใหม่นะครับ ก็ไม่ใหม่นะครับ ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณอย่างสูง ขออย่างเดียวครับ ให้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยถ้ายังไม่ได้ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ ซอยเทศบาลหนึ่งของอำเภอโพนพิสัยนะครับ ซึ่งผมพาชมเมืองโพนพิสัยตามซอยต่างๆนะครับ ซอยนี้จะ เป็นซอยแรกของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับ เป็นซอยที่ใหญ่นะครับ จะเรียกว่าถนนก็ใช้ได้นะครับ ก็พอดีมี ลูกๆหลานๆครับ ก็นึกว่าแกจะหยุดให้นะครับ พอ ผมปั่นจักรยานเข้าไปแกก็เลย กลัวผมจะแซงก็เลยปั่นไปเลยนะครับ ที่เห็นประตูโขงนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าประตูโขงหรือว่าซุ้มประตูนั่นคือของวัดมณีโคตรนะครับ วัดมณีโคตรซึ่งผมได้ ทำคลิปให้ชมไปแล้ว แต่จะกลับมาทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิม ก็จะเห็นกำแพงวัดนะครับ มีรูปภาพ หินหรือไม่ใช่รูปภาพหินนะครับ เป็นปูนปั้นนะครับ เป็นปูนปั้นที่รับการบริจาค จากพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพนพิสัยและก็ชาวคุ้มนะครับ จากซอยเทศบาลหนึ่งจะเข้าสู่ซอยเทศบาลหกจะไม่เรียงลำดับกันนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ซอยริมฝั่งโขงนั้นค่อนข้างที่จะเรียงลำดับ แต่ว่าซอยอีกที่อยู่ในตัวเมืองนั้นไม่เรียงลำดับ อันนี้คือซอยเทศบาลหกนะครับ ก็จะเลื่อยไปนะครับ เลื่อยไปจนกระทั่งถึงทางด้านขวามือครับ เป็นถนนเป็นจุดเริ่มต้นของถนนราชบำรุงนะครับ ซ้ายมือเป็นซอยเทศบาลเจ็ดนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้านะครับ ก็จะไป จนกระทั่งนะครับ ถึง ปากซอยเทศบาลหกก็จะมีวัดที่สำคัญอยู่อีกหนึ่งวัดก็คือวัด โพชัยนะครับ วัดโพชัยนะครับ ปากซอยเทศบาลหนึ่งนั้นยังไม่ได้พูดให้ฟังนะครับ เป็น ข้างตรงปากซอยนะครับ ก็จะทางด้านซ้ายนะครับ จะมีวัดศรีเกิดนะครับ ถ่ายทำคลิปให้ชมไปแล้วนะครับ ก็ผ่านวัดโพชัยมาแล้วก็จะสู่ถึงปากซอยนะครับ ที่ เป็นถนนพิสัยสรเดชนะครับ ก็จะเลี้ยวนะครับ เลี้ยว ขวานะครับ ก็พอดีมีมอเตอร์ไซค์ให้สัญญาณปี๊ดๆในขอบคุณมากนะครับที่ให้สัญญาณนะครับ ผมก็ดูอยู่ ก็พอดีมีมอไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับสามล้อ จวดมานิดหนึ่งเอ้ยเสียวเสียวคนเลยนะครับ แต่ผมก็มองเห็นอยู่เขาก็เห็นอยู่ แต่เราเวลาถ่ายถ่ายคลิปนี้ทำไมมันเข้ามาใกล้ที่จริงห่างนะครับห่างอยู่ ก็จะไปตามถนนพิสัยสรเดชครับ ไปตรงจุดตัดแล้วก็จุดเริ่มต้นของถนนจุมพลทุ่งธาตุนะครับ นี่เรียกว่า สมัยก่อนเรียกว่าสามแยกสงจัวทางด้านซ้ายมือนั้นเป็นร้านขายอาหาร ชื่อดังของเมืองโพนพิสัยนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นคลินิกฟันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปตามกาลเวลานะครับ ก็จะผ่าน ย่านเศรษฐกิจของเมืองโพนพิสัยนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้ทำกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่าง แห่เทียน แห่บั้งไฟนะครับแล้วก็เป็นถนนที่ใช้ในการจัดงานต่างๆ สมัยก่อนมีงานแข่งเรือที่ยิ่งใหญ่มากของเมืองโพนพิสัยก็จะใช้ถนนเส้นนี้ครับ เป็น ถนนที่ วางจำหน่ายสินค้าให้ประชาชนได้เดินชมนะครับ ก็จะมาเข้าสู่ซอยเทศบาล ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข้ามมา จาก หก มา ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นซอยที่อยู่ข้างที่ว่าการอำเภอโพนพิสัยและอยู่ข้างห้างสรรพสินค้านะครับ ที่ เลิกกิจการไปแล้ว เพราะว่าทนขาดทุนไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตรงข้ามห้างนี้ก็จะมีร้าน เก่าดั้งเดิมที่ขายอยู่นะครับ ก็มาทำเป็น ที่สถานที่เลี้ยงนกนะครับ เลี้ยงรังนก ก็จะได้ยินเสียงนกเจี้ยวเจ้าเลยนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมานะครับ เลื่อยมาครับด้านซ้ายนี่เป็นที่ว่าการอำเภอโพนพิสัยนะครับ ด้านขวาเป็นห้างนะครับ ห้างสรรพสินค้า เปลี่ยนไปหลายชื่อมากนะครับ ไม่ทราบว่า <laughs> ชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยไม่ขอกล่าวนะครับ ก็จะมาถึง ปากซอยตรงด้านนี้พอดีนะครับ เป็นถนนราชบำรุงนะครับ อันนี้ทางด้าน ซ้ายมือนั้นจะเป็น ที่ว่าการอำเภอโพนพิสัย แล้วก็เป็นศูนย์นะครับ เป็นกศนนะครับ กศนสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็เป็น ที โอ ที นะครับ เป็น ที โอ ที ครับผม แล้วก็จะเลี้ยวเข้าสู่ ซอยเทศบาล สิบสี่ นะครับ สิบสี่ จำไม่ผิดนะ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ นี่เป็นซอยเทศบาล สิบสี่ ทางด้านขวามือเป็นหอประชุมอำเภอโพนพิสัย ทางด้านซ้ายมือนั้นก็คือสถานีตำรวจภูธรโพนพิสัยนะครับ แล้วก็ตรงไปตรงไปตรงไปก็จะเป็นถนนพิสัยสรเดชเห็นป้ายบั้งไฟพญานาคโลกอยู่แล้ว <laughs> อยู่นะครับทางด้านหน้าก็คงจะเลี้ยวกลับนะครับเลี้ยวกลับนั้นไม่ได้ถ่ายซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็จะตัดตอนเข้าไปสู่อีกซอยหนึ่งเลยนะครับชื่อว่าซอยอะไรเนาะนี่เนาะนะครับผมนี่เราข้ามถนนราชบำรุงไปก็จะเป็นซอยซอยเทศบาล ยี่สิบเจ็ดโอ้ยข้ามกันไปข้ามกันมาเลยนะครับเป็นซอย ถนนเข้าสู่วัดพิรมยารามวัดพิรมยารามนั้นในคลิปหน้าท่านจะได้ชม เป็นคลิปชมวัดพิรมยารามนะครับเป็นวัดที่ใช้ในการประกอบ ศาสนากิจเกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรล่ะครับเป็นเป็นสถานที่ในการเผาศพประจำอำเภอโพนพิสัยนะครับเป็นวัดเผาใช้สำหรับประกอบพิธี ชาปนกิจเรียกว่าชาปนกิจนะครับให้มันสุภาพหน่อยพ่อจ่าอ่า ชาปนกิจนี่เข้ามาถึงแค่นี้นะครับก็จะตัดกลับไปสู่ไปสู่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามขอ ขอขอขออีกอึดใจหนึ่งมาแล้วทีนี้เออมาถนน จุมพลทุ่งธาตุนิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าสู่ ซอยเทศบาลยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวสุดท้ายผมจะสรุปให้ฟังว่าในอำเภอโพนพิสัยนั้นมีทั้งหมดกี่ซอยนะครับเข้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็จะไปเจอวัดมณีโคตร วัดมณีโคตรนั้นเข้าได้สาม สามซอยนะครับยี่สิบแปดซอยหกแล้วก็ซอยเทศบาลหนึ่งนะครับก็จะมาหยุดอยู่เพียงแค่นี้แล้วก็จะพาท่านเข้าสู่ซอยสุดท้ายนะครับซอยสุดท้าย ชื่อว่าซอยเทศบาลเจ็ดนะครับอยู่ใกล้กับซอยเทศบาลหนึ่งและก็ ใกล้กับซอยเทศบาลหกนะครับเป็นซอยเข้า บ้านของใครไม่ทราบนะครับก็จะคงจะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณอย่างสูงที่เข้าชมขอให้ท่านมีความสุขสวัสดีครับ